สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับช่วงนี้ก็ เป็นวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ก็ในส่วนของช่อง YouTube ส.เกษตรวันหยุดก็จะเพิ่มในส่วนของ เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องเล่าข่าว ที่เกี่ยวข้องกับ สินค้าเกษตร หรือว่าพืชผลทางการเกษตรเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับนอกจากจะวิเคราะห์ราคาแล้วก็ ดูในเรื่องของปัจจัยการผลิต ดูในเรื่องกระบวนการปลูกการผลิต แม้กระทั่งการไปขายนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เราก็เพิ่ม part ที่เป็นรวมข่าวที่รวบรวมมาจากสื่อสารมวลชนต่างๆครับ เพื่อให้พี่น้อง ทุกท่านได้รับทราบได้รับชมนะครับ สำหรับข่าวเนี่ยก็จะรวบรวมมาในส่วนของพืชผลทางการเกษตรทุกชนิดที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็เน้นหลักๆไปที่พืชที่มีการปลูกมาก ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลัง ข้าว ปาล์ม อ้อย ยางพารานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูในส่วนของข่าวที่เกี่ยวข้องกับข้าวนะครับ ต้นปี 66 นะครับ ซึ่งก็จะมีหลายข่าวที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจ ก็ให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับ โดยเฉพาะคนที่ติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ปลูกมันสำปะหลัง แต่ว่าก็อยากจะให้ดูในส่วนของข้าวไปด้วย แล้วก็หลายๆท่านก็ปลูกทั้งมันทั้งข้าวนะครับ ก็จะได้ดูเป็น ความรู้ในเรื่องของการปลูกข้าวว่าทุกวันนี้กระแสเป็นยังไงนะครับ ก็ รวมข่าวข้าวต้นปี 66 นะครับ ไปดูข่าวแรกนะครับ ข่าวแรก ในส่วนข่าวแรกนี่ก็คือกรมการค้าภายในนะครับ ก็ประกาศแล้วนะครับว่าในส่วนของ การ ประกันราคาข้าวนะครับ ก็คือเงินส่วนต่างที่ชดเชยนะครับ ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวก็เป็นข่าวดีนะครับ ตัวเงินประกันข้าวเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ที่รัฐบาลได้ประกันราคาไว้ว่าข้าวไม่ควรจะราคาต่ำกว่านี้ ถ้าต่ำกว่านี้ก็จะชดเชยให้ ในส่วนที่ต่ำกว่านะครับ ก็เป็นงวดที่ 20 แล้วนะครับ งวดที่ 20 ก็เป็นคนที่ขึ้นทะเบียนเก็บเกี่ยวข้าวระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ก็เป็นข้าวนาปรังนะครับ ช่วงนี้ไม่ใช่ข้าวนาปี มาดูนะครับว่า จะได้เท่าไหร่นะครับ ในส่วนของเงินประกันข้าวปีนี้งวดที่ 20 นี้นะครับ งวดที่ 20 จะเข้าประมาณเดือน มีนาคมนะครับ วันที่ 1 มีนาคมจะเริ่มเข้าแล้ว เอาไปดูนะครับ ตัวแรกนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิ นอกพื้นที่นะครับ ราคาเกณฑ์กลาง อ้างอิงก็คือประมาณ 13,635 บาท 69 สตางค์นะครับ ราคา ส่วนต่างนะครับที่ต่ำกว่าราคาเกณฑ์กลางนะครับก็คือ 3,364 บาทนะครับ ข้าวเปลือกปทุมธานีนะครับราคาเกณฑ์กลางนะครับ 11,032 บาทนะครับต่อตันนะครับต่อตัน ราคาเกณฑ์สูงกว่าเกณฑ์กลางประเมินนะเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้ส่วนต่างตรงนี้ ข้าวเปลือกเจ้านะครับ ราคาเกณฑ์กลาง รับซื้อราคาขายนะครับอยู่ที่ 9,901 บาท.01 ต่อตันนะครับ ซึ่งก็ได้ส่วนต่าง 98 บาท.99 สตางค์ต่อตันนะครับ แล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวนะครับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ 12,325 บาท 32 สตางค์นะครับ ก็ไม่ได้ส่วนต่างในการชดเชยเช่นกันนะครับก็เนื่องจากว่าราคาสูงกว่า ราคากลางนะครับก็คือสูงกว่าราคาที่ประกันไว้ เพราะฉะนั้นก็จะมีที่ได้ก็คือข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับ แล้วก็ ข้าวเปลือกเจ้านะครับที่จะได้ในส่วนของ เงินประกันส่วนต่างนะครับซึ่งก็เงินก็จะเริ่มโอนเข้าบัญชีผู้ขึ้นทะเบียนตั้งแต่วันที่1มีนาเป็นต้นไปนะครับส่วนข้าวเปลือกปทุมธานีกับข้าวเหนียวข้าวเปลือกเหนียวก็ไม่ได้ในส่วนของตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าราคาสูงกว่าเกณฑ์ประกันก็เป็นงวดที่20นะครับในส่วนของฤดูกาลข้าวปี 2565/66 นะครับนี่คือข่าวแรกนะครับ ในส่วนของการประกันราคาข้าวนะครับ ทีนี้ ประกันรายได้ข้าวนะครับงวดที่20เกษตรกรรับ1มีนาคมนี้นะครับก็เป็นข่าวต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับในเรื่องของการประกันราคาข้าวตรงนี้เป็นข่าวจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับก็เมื่อวันที่24มีนาคม2566นะครับเงินจะเริ่มเข้าวันที่1มีนาคมก็เมื่อกี้นี้ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าได้ส่วนต่างไป2กลุ่มข้าวนะครับ ข้าวเปลือกเจ้ากับข้าวเปลือกเจ้านอกพื้นที่นะครับส่วนข้าวเหนียวไม่ได้เมื่อกี้นี้นะครับข้าวเปลือกเหนียว ก็ เงินจะเริ่มเข้าวันที่1มีนาคมนี้นะครับในส่วนของเกษตรกร ที่จะได้ส่วนต่างราคาประกันข้าวนะครับก็เป็นข่าวดีของพี่น้องที่ปลูกข้าวนะครับ ทีนี้มาดูนิดนึงนะครับในส่วนของกรมการค้าภายในได้ทำราคาข้าวไว้โดยเฉลี่ยของ เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับก็คือข้าววันที่24กุมภาพันธ์66ครับ ตัวแรกนะครับข้าวเปลือกหอมมะลินะครับโดยเฉลี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 12,500 ถึง 14,000 นะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับดูเมื่อเทียบกับปีก่อนเนี่ยราคาสูงขึ้นมาประมาณ เกือบ 2,000 นะครับ 2,000 กว่าบาทต่อตันนะครับราคาสูงขึ้นมานี่คือข้าวเปลือกหอมมะลินะครับข้าวเปลือกเจ้านาปีนะครับ โดยเฉลี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 9,500 ถึง 9,500 ถึง 9,900 บาท ต่อตันนะครับ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วก็คือปี 64 ในวันเดียวกันราคาสูงขึ้นมาประมาณ 1,000 บาทกว่าตันนะครับ ข้าวเปลือกปทุมธานีนะครับนาปีนะครับ ราคาโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 9,900 ถึง 11,000 นะครับซึ่งก็ราคาก็สูงขึ้นมาจากปีที่แล้วในวันเดียวกันที่ประมาณ 1,000 บาทต่อตันนะครับ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนะครับ ราคาโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 11,500 ถึง 12,200 นะครับ สูงกว่าปีที่แล้วประมาณ 2,000 บาทต่อตันนะครับในวันเดียวกันข้าวสารนะครับ ข้าวสารโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,520 ถึง 3,200 บาทนะครับต่อ100 กิโลกรัมนะครับ ซึ่งก็ราคาก็สูงขึ้นมากว่าปีที่แล้วนะครับ ประมาณ 500 ถึง 1,000 บาทต่อ100 กิโลกรัมนะครับนี่ก็เป็นราคาข้าวของสัปดาห์ที่แล้วนะก็คือวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับก็คือสิ้นสุดเมื่อวันศุกร์นี้นะครับที่เอาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกับทุกท่านนะครับ ไปดูข่าวต่อไปนะครับอินโดนีเซียรับจดทะเบียน IG ข้าวไทย2รายการเร่งดันส่งออกนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นข่าวดีนะก็คือ จดทะเบียน IG ก็คือการจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับก็เหมือนกับว่าอินโดนีเซียก็ยอมรับในส่วนของการจดทะเบียนตรงนี้ของไทยซึ่งจะส่งผลต่อการส่งออกข้าวไทยนะครับ ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีแหล่งในการส่งออกมากขึ้นการที่อินโดนีเซียเขารับรองตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับของคนที่ปลูกข้าวนะครับตรงนี้ซึ่งเป็นข่าวจากประชาชาติธุรกิจนะครับวันที่ 19 มกราคม 2566 นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ต่างประเทศเขายอมรับในส่วนของ ข้าวเรานะครับทำให้เรามีตลาดในการส่งออกซึ่งแน่นอนถ้ามีการส่งออกมากขึ้นก็จะส่งผลต่อราคาข้าวในประเทศตามไปด้วยนะครับนี่ก็เป็นในส่วนของข่าวข้าวนะครับ ต่อไปนะครับ ไทยรัฐออนไลน์นะครับ เตือนรัฐบาลใหม่หยุดบิดเบือนกลไกตลาดข้าวหวั่นกระทบส่งออก ตรงนี้ก็เป็นประเด็นนะครับไทยรัฐออนไลน์วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับก็เป็นในเรื่องของการเตือนไปยังในส่วนของนักการเมืองนะครับที่ช่วงนี้ ข่าวการยุบสภากำลังจะเริ่มแล้วก็มีการเริ่มออกหาเสียงเริ่มมีการชูนโยบายซึ่งนโยบายหลายๆนโยบายก็เป็นลักษณะนโยบายประชานิยมนะก็คือทุ่ม การตลาดทำให้กลไกการตลาด บิดเบือนไปนะครับแทนที่จะเป็นไปตามกลไกทั่วไปที่มีการซื้อการขายราคาซื้อขายขึ้นอยู่กับ ผู้ซื้อผู้ขายกลไกการตลาดแต่ว่านักการเมืองไปใช้นโยบาย ในเรื่องของการทุ่มตลาดนะครับไปสนับสนุนไปส่งเสริมจะเอาตัวนั้นไปรอทำให้กลไกการตลาดบิดเบือนไปซึ่งก็จะส่งผลต่อการส่งออกข้าวในระยะยาวนะครับก็เป็นในเรื่องของการเตือนรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของนโยบายข้าวก็ควรจะดู สิ่งที่เป็นไปได้ แล้วก็ให้เป็นไปตามกลไกการตลาดมากที่สุดนะครับ แทรกแซงน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่กระทบต่อการส่งออกนะครับ ต่อไปนะครับข่าวสุดท้ายนะครับไทยรัฐออนไลน์วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ก็ปี 65 นะครับ ข้าวไทยส่งออกอันดับ 2 โลกนะครับ ก็เราก็เสียแชมป์ให้เวียดนามไปนะครับในเรื่องการส่งออกข้าว ในส่วนของ การส่งออกข้าว เป็นอันดับ2เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถือว่าเยอะก็คือ 7.69 ล้านตันนะครับ ก็ ถือว่าสูงกว่าปี 64 นะครับ ภาพรวม เพราะฉะนั้นก็ทำให้ส่งผลต่อราคาข้าวปี 65 ที่ราคาสูงกว่าปี 64 นะครับ ประมาณตันละ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อ ขึ้นทุกชนิดข้าวด้วยนะครับ ก็เป็นผลดีนะครับ แล้วก็คิดว่าปี 66 ก็น่าจะราคาน่าจะขึ้นไปได้ต่อนะครับ ในส่วนของข้าว ซึ่งก็เป็นพืชเศรษฐกิจหลักที่มีการปลูกมากที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ปลูกทุกภาคนะครับ ในส่วนของข้าวนะครับ ก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับข่าวที่เป็นประเด็น ที่เรื่องของข้าวนะครับ ที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านวันนี้นะครับ ก็ ฝาก พี่น้อง FC นะครับ ไม่ว่าจะปลูกมันปลูกสำปะหลังปลูกข้าวนะครับ โดยเฉพาะปลูกข้าวที่ดูฝากข่าวนี้ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ ช่องส.เกษตรวันหยุดนะครับ ก็เป็นเรื่องราวดีๆ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านครับ ขอบคุณครับ